มื้อนี้มีแกงปลาข่อพี่น้อง แกงปลาช่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีไข่นำพี่น้องนี่ แกงแล้วก็มีผัดหอยลายพี่น้องนี่ เห็นบ่ ผัดหอยลายครับ แล้วก็มีผัดหมูสามชั้น หมูสามชั้น สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเฮ็ดกับข้าวเด้อ อันนี้มีผัดหอยลายเด้อพี่น้องครับ หมูสามชั้นทอดกระเทียม แล้วก็แกงอ่อมครับ แกงปลาข่อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ รอถ่าเลยครับ บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง อันนี้เฮ็ดอ่อมครับ อ่อมปลาข่อเด้อพี่น้องเด้อ ปลาข่อเด้อครับ อันนี้เริ่มมืดแล้วครับ เริ่มสิบ่สว่างแล้วเด้อ ตะเว็นตกแล้วครับ ค่ำแล้ว แกงอ่อมครับ แกงอ่อมครับ ปลาข่อครับพี่น้อง หรือว่าปลาช่อนนะครับ ปลาข่อ มื้อนี้เฮ็ดหลายครับพี่น้อง มีไข่นำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไข่เห็นบ่ ว้าว ของแซ่บ อันนี้ครับปรุงแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงแล้วเรียบร้อยครับ ใส่ผักใส่หยังเรียบร้อย เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เสียงดังเนาะ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกันพี่น้อง สวัสดี FC ต้อนรับเข้าสู่ช่องดัชชี่ชาแนลนะครับ ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งนำพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำพี่น้องเด้อ มากินข้าวพี่น้องมื้อนี้ครับ กินข้าวครับพี่น้อง มื้อนี้มีแกงปลาข่อพี่น้อง แกงปลาช่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีไข่นำพี่น้องนี่ แกงแล้วก็มีผัดหอยลายพี่น้องนี่ เห็นบ่ ผัดหอยลายครับ แล้วก็มีผัดหมูสามชั้น หมูสามชั้นทอดกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ หมูสามชั้นทอดกระเทียมครับ มีสามอย่างกับข้าวมื้อนี้ครับ แกงปลาข่อพี่น้อง แซ่บๆครับ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง แกงปลาข่อครับ มามาพี่น้อง มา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  กล้องบ่ค่อยตรงครับ กินนำกันพี่น้อง ว้าย แซ่บครับ เอาเนื้อก่อนเลยพี่น้อง เนื้อปลานี่แหละ ปลาข่อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ โอ้ข้าวฮ้อน อันนี้ผัดหมูสามชั้นพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง กินไข่กันพี่น้องเนี่ย ไข่ปลาข่อครับไข่ปลาช่อน ครับครับพี่น้อง ถ่ายตอนเฮ็ดถ่ายบางส่วนเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ถ่ายเบิดเด้อพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างบ่ได้ถ่ายเบิดพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง แกงอ่อมนะ ไข่ปลาครับ ไข่ปลาข่อครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง จบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ฝากเข้าเบิ่งเข้าชมนำพี่น้อง กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งเตือนครับ ฝากพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็สิลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้แซ่บคักพี่น้อง แกงปลาข่อ แกงปลาช่อนพี่น้อง แกงแซ่บๆ อ้าย ฮ้อน เป็นไรกันนะ เอาสิ ร้องสิ <laughs>